น้ำตัวนี้น้ำธรรมชาติของมัน พี่น้อง สี่นะ ขึ้นทางเหนือพุ่น ขึ้นเหนือแล้วก็ <coughs> ก็ช่วยกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ นี่บ้านเฮาธรรมชาติบ้านเฮาพี่น้อง สุดยอดเลยนะ น้ำแต่ได้กินได้นะพี่น้องน้ำแต่ได้กินได้ เพราะว่าเป็นน้ำที่สะอาดเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้เราก็ต่อไปกิน อยู่สวนนั่นแหละเนาะ ธรรมชาติบ้านเฮาพี่น้อง ก็ติดตามไปนะครับยาซีนะ ไปยิงนกกินน้ำหรือว่าไปโละปลาถ้าว่าได้สัตว์เฮาซี นะ ครับยาซี ถ้าว่าได้สัตว์นะครับยาซีนะย่างอยู่กระทะนะ ก้อนหินเนาะ เพราะว่าพี่น้องก้อนหินนี้มันจะมีหลายรูปแบบพี่น้อง ถ้าว่าถ้าว่าเป็นก้อนหินที่มันเนื้ออ่อนนะพี่น้องเวลาเราเอามาเผาไฟแล้วมันจะแตกพี่น้อง จื่อไว้เนาะ ผู้ที่บ่เคยเฮ็ดแล้วก็บ่เคยกินอยู่กระทะก้อนหินในการบ่ต้องเฮ็ดนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าก้อนหินเราต้องไปซอกก้อนหินที่มันแข็งพอสมควรเวลาเราเผาไฟแล้วมันจะทนนะพี่น้องมันจะบ่แตก แต่ถ้าว่าเราบ่ฮู้เนาะเราไป ซอกก้อนหินที่นะ มันลักษณะคล้ายๆคือแบบนี้พี่น้อง เดี๋ยวสินะ มันเป็นแบบนี้มันจะแตกเนาะพี่น้องเป็นก้อนหินแบบนี้เป็นก้อนหินสีแบบนี้มันจะแตกง่ายพี่น้อง ลักษณะแบบนี้เราเวลาเราเข้าป่าเราเอาตัวนี้แทนกระทะนี้มันจะแตกเพราะว่ามันจะเป็นก้อนหินเนื้ออ่อนนะพี่น้อง เบิ่งข้าพเจ้าลองเคาะให้เบิ่ง มันจะแตกไงนะ มันจะแตกไง มันจะเป็นอะไร มันจะแตกไง มันจะเป็นสีเนาะมันจะเป็นก้อนหินที่เป็นสีพี่น้อง แล้วเวลาเราเอาไปแทนกระทะนี่มันจะนะเกิดความร้อนแล้วก็ มันจะแตกนะพี่น้องเนาะ มันจะอันตรายพี่น้องแล้ว เราก็ต้องไปซอกก้อนหินที่มันแข็งพอสมควรนะพี่น้อง เพราะว่าเป็นหินแบบนี้มันจะใช้งานบ่ค่อยได้ มันจะเป็นหินที่เนื้อ อ่อนเนาะ แล้วครับจะเดินตัวนี้ไปแล้วครับจะสิไปซอกถ้าว่าได้ก้อนหินที่มัน หนานิดนึงแล้วก็มันแข็งแล้วก็ซีเขาสิไปตั้งเป็นกระทะกินนะพี่น้อง พี่น้อง บนนี้มีนกกินน้ำไหลเนาะ น่าจะมีนกใหญ่มาพี่น้อง เดี๋ยวเขาไปจะสีเฝ้ายิงนกตัวนี้กินน้ำอยู่นี่ ตัวนี้มันก็อัดคือกันเนาะแต่ ตัวที่เราบ่ยิงเราก็ต้อง เอาแบบไม้มาปกใส่ เพื่อให้นกจะได้มากินอยู่ฝักพุ่น อันนี้เป็นวิธีของ นายพรานทุกคนเนาะ โอเค ประมาณนี้นะ ใส่ประมาณนี้แล้วก็ นกจะมากินอยู่ฝั่งนี้ พอฝั่งนี้นี่อ่า เอาออมแบบไม้มาปกใส่แล้ว ก็ปกตัวนี้กันเนาะ ปกใส่ตัวนี้กัน โอเค ประมาณนี้ นี่ก็ปกคือกัน พี่น้องนะ มันจะอยู่ฝั่งนี้ ถ้าว่านกกระปุกหรือว่านกเขาเขียวมานะมันจะมา บินมาแถวนี้ แล้วก็ข้าพเจ้าก็อยู่นี่ยิงเอานะ ใส่ปืนเกตยิงนะพี่น้อง ก็นั่ง แถวนี้เป็นแถวไปใหญ่ เป็นบ้านที่แถวนี้ พี่น้องข้าพเจ้าสี ย่างนกกินนะพี่น้องนะ แล้วข้าพเจ้าสีนะ ข้าพเจ้าสี เห็ดนะกระทะ ก้อนหินนะพี่น้องเขาก็ ทอดอยู่ในก้อนหินมันจะแซ่บเนาะมันจะอร่อยกว่าพี่น้อง มันโละหมดมือเนาะตัวนี้ใส่ปืนปืนเกตยิงนะ เอาสีก่อไฟสมบัตินี้เนาะก่อไฟสมบัตินี้เรา ข้าพเจ้าสีนะ ไปหากระทะมาเฮ็ด เป็นนะ กระทะแล้วก็สี นะย่างนกกินเนาะนะข้าพเจ้าก็ เกี่ยมานะกระทะหรือว่าก้อนหินตัวนี้ เราก็ต้องซอกนะ ก้อนหินที่มัน นะหนานิดนึงได้พี่น้องนะ ถ้าว่าตัวบางนี้ เดี๋ยวมันจะแตกนะพี่น้องเนาะ ก็ต้องระวังนะเพราะว่า หินแบบนี้ลักษณะแบบนี้มันจะแตกง่ายพี่น้อง ลักษณะแบบนี้มันจะแตกนะพี่น้องเราก็ต้องซอกนะ ก้อนหินที่มันหนานิดนึงแล้วก็มันจะแข็งนะพี่น้อง เวลามันโดนไฟโดนคนร้อนมันจะบ่แตกง่ายเนาะ ข้าพเจ้าก็เลือกอันตัวนี้ ตัวนี้เราก็เฮ็ดแล้วก็ใส่ตรงนี้เลยแล้วก็แยะ มันจึงสุกถ้าว่าเป็นบางๆแบบนี้พี่น้อง ถ้าว่าเป็นก้อนหินบางแบบนี้เราจุกมันจะแตกนะพี่น้อง บ่บ่ควรเฮ็ดนะพี่น้องเนาะ ตัวนี้เราถ้าว่าเราเอาไปเผานี่ มันเกิดความร้อนแล้วมันจะแตกง่ายพี่น้องหินแบบนี้ ถ้าว่าเป็นไปได้เราก็ซอกหินที่มันแข็งที่สุดพี่น้องเนาะมันจึงบ่แตกง่ายเนาะ ดังนั้นข้าพเจ้าก็เลือกตัวนี้ ตัวนี้นี่ เอาไปใส่เนี่ยมันก็ถือว่า ได้ดีพอสมควรเนาะ มื้อนี้บ่ได้เอามีดมา ก็ประมาณนี้ ทีนี้มันก็เกิดความร้อนนะพี่น้อง สุดยอดเลย ใส่น้ำมันลงไปนะ ใส่น้ำมัน แบบนี้ ประมาณนี้ มาพี่น้องเนาะกินเนาะ กินเด้อ อ้าว พี่น้องครับยากานะ กินนะ กินข้าวสำเร็จแล้วนะพี่น้องนะเนี่ย มือ ถือว่า เขานะย่างหรือว่าเขานะ ผักก็อย่าแต่พี่น้องเอาเอาก้อนหิน มาเป็นกระทะแทนนี่มันจะ เอากินมันจะอร่อยพี่น้องมันจะสุดยอดเลย เขาหน้าก่อนเนาะเขาหน้าแล้วเขาจะซีไปยิงหนูไวแล้วก็ซีเฮ็ดลาบหนูไวกินเนาะ เพราะว่าทรงนี้บ่ได้กินหนูไวละ เดี๋ยวนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วพี่น้อง ปลาตัวนี้ก็บ่ได้ไกลเนาะปลาตัวนี้ก็ เป็นปลาที่ใกล้บ้านนะพี่น้องแต่นกเขาเขียวแล้วก็นกกินน้ำก็ยังมีไล่พี่น้อง เพราะว่าเมื่อกี้ข้าพเจ้ามาเห็นนกกินน้ำไล่พี่น้อง ข้าพเจ้าคิดว่าซี ข้าพเจ้าซีมาใส่กับดักนกเนาะพี่น้องเนาะ ซีมาใส่กับดักนกแล้วก็ ถ้าว่าได้นกแล้วก็ซี ถ้าว่าตัวงามเขาก็ซีปล่อยเนาะตัวที่ อยู่ป่ายังมีไล่เขาก็อ่า เอาตัวนั้นนะพี่น้องนะ คลิปนี้ก็ถือว่าสุดยอดเลย บ่ได้กินเขาเขียวปิ้งอยู่นะ กระทะก้อนหินมานานเนาะพี่น้อง สุดยอดมากๆเลย เดี๋ยวเขาจะสิไปหาอาณา สมุนไพรชนิดหนึ่งเนาะ ตัวนั้นข้าพเจ้าก็บ่ฮู้ว่ากสิซอกได้หรือบ่พี่น้อง พี่น้องเอาซอกสมุนไพร แถวนี้มันบ่มีเนาะ แถวนี้มันบ่มี ตัวสมุนไพรที่ข้าพเจ้าหาตัวนี้จะเป็นสมุนไพรที่ อาณาลดการอักเสบนะพี่น้องนะ น่าจะมีนะเต พี่น้อง เขาเนี่ยครับยาก็ซอกบ่บ่ค่อยเห็นเนาะพี่น้องเพราะว่าบางที บางทีอาจจะมีคนมาเอาหรือว่ามันจะตายแล้วเพราะว่า สมุนไพรตัวนี้มันจะอ่อนนิดนึงเนาะ แต่ว่าโดนเดทหลายๆแล้วมันจะตายพี่น้อง เพราะว่าได้สามสี่เดือนแล้วครับเจ้ามาพื้นที่นี้ครับเจ้าเห็นเนาะ ครับเจ้าเห็นแล้วเดี๋ยวนี้มือ ทึกนะมีดนะพี่น้องมีดแล้วก็ ครับเจ้าก็อยากมารักษาเนาะ ยาสมุนไพรตัวนี้มันดีนะมืออักเสบหรือว่าเป็นผิวที่มัน อักเสบนะพี่น้อง แต่เดี๋ยวนี้มือก็บ่เป็นอย่างแล้ว มันก็บ่ได้อักเสบเนาะแต่เขาก็กินป้องกันนะพี่น้องเนาะ แต่เดี๋ยวนี้บ่เห็นละครับเจ้าก็ซี ก็ต้องได้เมืองบ้านนะพี่น้องเอ้ย กา ซอยนะกดติดตามเนาะกดติดตามหรือว่า กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้วิดีโอต่อๆไปเนาะคลิปนี้ก็ มีแต่ประมาณนี้บาย